ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ Work from home 100% ค่ะค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ มีแต่กินกินกินไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย ชีวิต
นวัตกรรมทางการแพทย์ทุกวันนี้ก้าวหน้าไปมาก เบื้องต้นคุณหมอจะให้คำปรึกษา และประเมินเคสคนไข้ก่อนดูดไขมันค่ะ
น่าสนใจอ่ะแต่กลัวตายอ่ะ
เบื้องต้นต้องเช็คก่อนว่ามี 3 ปัจจัยข้อนี้หรือไม่ ข้อที่ 1 มีการวางยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ ดูแลแบบ1 ต่อ 1 หรือไม่ ข้อที่ 2 ต้องเช็คดีๆ ว่าห้องผ่าตัดได้มาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข และได้รับการรับรองจาก AACI หรือไม่ ข้อที่ 3 มีเครื่องมืออุปกรณ์ครบครันช่วยชีวิตฉุกเฉินหรือไม่
ออกกำลังกายก็แล้ว คุมอาหารก็แล้ว ไม่มีใครเห็นความตั้งใจของเราเลยเนี่ยแหละจะเป็นวิธีการกู้หุ่นของเราคืนมา ก็จองคิวดูดไขมันไปเลยสิคะ
โอ้โห สวยมากเลยค่ะ หุ่นดีที่สุด คุณปัดไปทำอะไรมาคะเนี่ย มีเคล็ดลับหุ่นดีไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่ว่ามีเยอะเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะปัดนะคะวันนี้จะมารีวิวดูดไขมัน5เดือนกับคุณหมอไปค่ะปัดดูดท้องบนค่ะท้องล่าง LS นะคะแล้วก็ปีกหลังค่ะจริงๆอะปัดอะมีพุงข้างล่างพุงหมาน้อยเนาะแล้วพอใส่ชุดอะค่ะปัดต้องใส่แต่แบบเอวสูงเนอะเพื่อที่จะปิดข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอไปไหนเงี้ยมันก็แบบเราก็อยากโชว์บ้างไปทะเลก็อยากใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะแบบหาคลินิกเพื่อดูดไขมันเอาพุงหมาน้อยออกไปเริ่มแรกเลยปัดก็ติดต่อเข้าไปอะค่ะทาง Facebook ก่อนค่ะก็ติดต่อกับทางเซลล์แล้วก็เซลล์ก็มีการนัดหมายให้เข้าไปคุยกันที่คลินิกก็หลังจากนั้นนะคะก็ได้คุยกับคุณหมอไปค่ะก็คุณหมอก็แบบเป็นกันเองพูดคุยก่อนเลยค่ะปัญหาของเราคืออะไรเราต้องการแก้ปัญหาตรงไหนแล้วก็คุณหมอไปก็จะแนะนำให้ถูกจุดค่ะว่าปัดมีปัญหาท้องล่างหมอก็แบบแนะนำว่าให้ดูดท้องล่างแต่ว่าแบบให้ดูดข้างหลังไปด้วยเนาะมันจะได้แบบดูเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากทำหลายๆอย่างแต่หมอก็จะแบบห้ามว่าอันนี้ไม่ต้องทำหรอกเราไปฟิตร่างกายเองดีกว่าคือทำเฉพาะอันที่มันเป็นปัญหาจริงๆค่ะจริงๆตอนนั้นที่เข้าไปในห้องอะค่ะจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรก็คือมีพี่ๆพยาบาลแล้วก็มีหมอวิสัญญีค่ะที่เข้ามาพูดคุยด้วยคุณหมอก็ถามค่ะว่าเคยดมยามาก่อนไหม แล้วก็พูดคุยทำให้เราแบบ relax ไม่ได้แบบทำให้เราเกร็งค่ะแล้วก็หมอก็จะแบบว่าจะเจ็บนิดนึงนะตอนที่กำลังจะเจาะหรือว่าตอนที่ยาจะเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะหมอก็จะแบบอาจจะมีความรู้สึกแบบมีกลิ่นอะไรพวกนี้นิดหน่อยค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นปุ๊บความรู้สึกเราก็คือเมื่อไหร่เราจะหลับอะไรเงี้ยค่ะก็นั่งนับถอยหลังไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็แบบแล้วก็หลับไปเลยตื่นมาอีกทีก็คือสวยเลยค่ะหลังทำอะค่ะเราก็จะเห็นสัดส่วนเราที่มันแบบลดลงไปเรื่อยๆเนาะจากเสื้อผ้าที่เราเคยใส่อะค่ะไซส์มันก็แบบเล็กลงท้องปัดก็ชัดขึ้นค่ะแล้วก็บวกกับการแบบดูแลตัวเองออกกำลังกายเพิ่มเติมเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบยิ่ง lean เข้าไปก็พอหลังๆปุ๊บอะเราก็จะเริ่มใส่เสื้อแบบโชว์มากขึ้นเนาะใส่เสื้อ crop ใส่กางเกงที่มันแบบไม่ได้สูงมากเพื่อจะโชว์หน้าท้องอะไรเงี้ยค่ะคนก็มาคอมเมนต์เวลาเราลงรูปอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบหุ่นดีจังหุ่นดีจังเลยอะไรเงี้ยค่ะอยากแบบหุ่นแบบนี้บ้างเราชอบหุ่นเราตอนนี้มากร่างกายเรามันก็คือแบบเป็น the best version ของเรานะตอนนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะหลังจากทำเนอะพอวันแรกเข้าไปค่ะก็เข้าไปทำแผลล้างแผลกับพี่พยาบาลพยาบาลก็ถามว่าเจ็บไหมหลังจากทำเป็นยังไงบ้างค่ะแล้วก็พูดเล่าถึงว่าหลังจากนี้เราจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างนะคะแล้วก็วิธีการล้างแผลเป็นยังไงรวมถึงการใส่ชุดกระชับเนอะที่พยาบาลก็จะ concern เรื่องนี้ว่าอยากให้เราใส่ชุดกระชับตามที่หมอแจ้งไว้ค่ะจริงๆก็คือไม่ต้องใช้เวลาคิดเยอะเนอะเราลองเข้าไปคุยกับพยาบาลลองเข้าไปคุยกับคุณหมอแล้วก็ลองเข้าไปปรึกษาดูค่ะแล้วเราก็คุณหมอก็จะแนะนำ solution ให้เราค่ะแล้วก็ลองทำเลยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะอยากสวยอยากหุ่นดีต้องที่ Amara Liposuction Center ค่ะกระซิบอีกครั้งนะคะดูดไขมันที่ Amara Liposuction Center ค่ะ